แต่งตัวแต่เช้า แม่เช่นช้อย จะไม่ มัวคอยให้ช้ำรีบแต่งตัวฉัน ให้หวานช้ำจะไม่ มัวทำช่วยชาย แม่เช่นชอย ตัวฉัน จะไปตามราชัน ยอดชาย
รีบไปกันเถอะ
ราชันออกจากบ้านไปตั้งนานแล้วไม่กลับมาสักทีเลยร้อนใจไปตามหาดีกว่าไปเร็ว
ออกจากสำนักดาบไปตามหาราชัน เพราะหายไปนานแล้วยังไม่กลับมา อรชุนครับออกตรวจตราอาณาเขต
ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย
ระหว่างทางก็มาเจอกับแช่มช้อย
ช้าก่อนแม่นาง
ใคร
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจมอบให้เต้ยจักรินนะครับ
จะตัวให้รู้จัก
เป็นใคร
เรา อรชุน ตอนนี้ เราขอบอกตามตรงว่า เรานั้นยังไม่มีพระมเหสี
จะมาบอกฉันทำไมอ่ะ
เธอสวยถูกใจเราอยากจะจับจองเธอไปเป็นเมียของเราภายในเมือง
จะบ้าหรือไงมาง่าย
โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามตามวัย
ไม่ต้องชมเยอะ
ว่าที่ห้องดวงใจ มีใครจับจองหรือยัง
ออกไปนะ
หากว่ายังไม่ม
ระวังตัวด้วยนะ
ี ข้อที่พี่พอมีทาง
ไม่ชอบโกง
แต่พี่จนกลัวจังกลัวน้องนางเจ้าจะไม่ต้องการ พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่เคยพูดหลอกอำให้ชมงามน้องเจ้าตกใจตาย
ฉันไม่ชอบ
โปรดเมตตาสงสารให้ทานรักที่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แม่เฮาจริงเลยเตยจากกลินจะปราบให้สิ้นหายซา มึงมันโลหังสร้างแต่ปัญหาวันนี้ถึงคราหัวหายถ้ายังวุ่นวายฟังไว้นะเว้ยวันนี้แหละไอ้เตย มึงตาย
ฮละนี่มึงเป็นใครสิก็ไม่สำคัญอายามาขวางกันดีกว่า หากกูจะบอกให้เดี๋ยวจะตายห่า ฟังคำที่ว่า เอาไว้ ถ้าคิดมาสู้ กูก็ไม่สนเพราะไม่ที่คนกลัวใคร
ช่ำชอยเห็นราเชนก็เข้าใจว่าเป็นราชัน
ราชา